น้ำใจไทยเพื่อไทย สวนพอเพียงที่เพียงพอที่วัดสันมะเกียง จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ต้นแบบของชุมชนที่ดูแลโดยพระสงฆ์และเณร โดยจะใช้เวลาว่างจากการปฏิบัติศาสนกิจ มาร่วมมือร่วมใจกันปลูกผัก พรวนดิน รดน้ำ และกำจัดวัชพืชในแปลงปลูกผัก ซึ่งส่วนใหญ่ผักที่ปลูกจะเป็นพืชผักสวนครัว เช่น มะนาว ผักคะน้า ผักกาด กะหล่ำปลี โหระพา มะเขือ และมะละกอครับ
ทางวัดเราก็เห็นถึงความยากลำบากของญาติโยม แล้วทีนี้ก็ได้ปลูกผัก แล้วนำพืชผักสวนครัวเหล่านี้ไปแบ่งปันให้กับญาติโยมในช่วงวิกฤตเหตุการณ์โควิด-19 ที่ระบาดกันไปทั่วโลก ญาติโยมที่ได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยสามารถลดรายจ่ายได้เยอะมาก เพราะว่าผักที่เรานำไปให้เนี่ยเป็นฟรีและไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อันนี้เป็นจ้วยชาวบ้านนี่นักครับ เพราะช่วงโควิดนี่เดือดร้อนกันทุกคนครับ ดีใจนักขนาดครับ ครับท่านพระครูเพิ่นใจดีเนาะเพิ่นเห็นความทุกข์ของชาวบ้านเฮาเพิ่นก็เลยเล็งเห็นว่าเดือดร้อนเพิ่นก็อันโฆษณาขึ้นมาเสียงตามสายมารับเอากันทุกราคาครับ
ทางวัดเราไม่แจกเฉพาะผลผลิต แต่ทางวัดเราก็ยังจะแจกจ่ายต้นกล้าที่พระภิกษุสามเณรเราเพาะไว้ให้กับญาติโยม เพื่อที่นำไปต่อยอดในการเป็นผักสวนครัวรั้วกินได้ทำเป็นผักสวนครัวในรั้วบ้านสวนครัวรั้วกินได้ต่างๆเนี่ยให้ประหยัดให้กับชาวบ้านได้ไปต่อยอด เพื่อจะประหยัดในการค่าใช้จ่ายในครัวเรือนที่จะทำประกอบอาหารดำรงชีวิตประจำวัน
เรื่องจริงผ่านจอ